โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมานิมยังพันเต
อิมานิมยังพันเต
สังฆทานานิ
สังฆทานานิ
สัปปริวารานิ
สัพเพวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
สังฆทานานิ
สังฆทานานิ
สัปปริวารานิ
สัพเพวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะสุขายะ
หิตายะสุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอถวายสังฆทาน
ขอถวายสังฆทาน
เนื่องในวันเกิด
เนื่องในวันเกิด
เพื่อประโยชน์และความสุข
เพื่อประโยชน์และความ
ของข้าพเจ้าทั้งหลายสิ้นกาลนานเทอญสาธุ
ของชมล่ะ ให้บุญกุศลที่ได้ทำในวันนี้ ทั้งการถวายสังฆทานบวงสรวงและแจกทานจงเป็นพลวะปัจจัยอันยิ่งใหญ่เปิดทางบุญ แห่งบุญโชคลาภให้ข้าพเจ้ามีความชีวิตที่มั่นคง มั่งคั่งมั่งมีร่ำรวยมีอำนาจวาสนาและเป็นที่รักของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายขอให้กิจการใดที่ข้าพเจ้าตั้งใจ จงประสบความสำเร็จโดยธรรมขอให้บ้านการงาน ทรัพย์สมบัติทุกส่วนมีเทวดารักษามีพระพรหมคุ้มครอง ขออำนาจแห่งองค์พระพรหมจงประทานพรให้ลูกหลานของข้าพเจ้าเป็นผู้มีปัญญามีวาสนามีคุณธรรมและเติบโตเป็นคนดี เป็น ข้าพเจ้ากระทำสิ่งใดที่เป็นบุญกุศลจงงอกเงยพันเท่าทวีคูณหากมีกรรมใดอันไม่ดีที่ยังค้างอยู่จงได้อภัยและคลี่คลายด้วยเถิด
ยังไม่กดเหรอ
ระวังนะคะ อ่าพี่ อ่าระวังเผื่อลูกระวังหล่นระวัง
ไม่มีถุงมาเนาะ
อ่าอ่าไป
ขนมไหมคะ คนละกล่องไหมกล่องไม่ได้คนละกล่องนะคะ เดี๋ยวข้างหลังไม่ได้
ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ โอเคค่ะไหวไหมคะ อ่า คนละกล่องค่ะนะลูกไหวไหมลูกค่ะ
เลยนะจ๊ะ
ค่ะโชคดีนะคะ ค่ะโชคดีนะคะ เอาลูกมาโชคดีลูก ค่ะ ไหวไหมลูกอ่าไปค่อยๆลูกไป
ป้าขอคนหนึ่งก่อนได้ไหมเป็นเบาหวานชอบกิน
อ๋อ อ๋อ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เค้กกันลูก
แจกมาขอบคุณค่ะค่ะค่ะ ลงได้น้ำยังได้ขนมยังคะค่ะ ค่ะ โชคดีนะคะ ค่ะ
อันนั้นวิดีโออยู่น่ะ
ค่ะ โอเค ค่ะ สาม เดี๋ยวถือไหวนะคะขอบคุณนะคะ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
อธิษฐานค่ะ
สาธุขอให้มีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง ครอบครัวเย็นเป็นสุข
ในวัน ในวัน วันเกิดที่
อะไรอ่ะ
อวยพรให้ ต่อจากนี้ก็มีแต่ความสุขเฮงๆรวยๆนะคะพี่
<laughs> เอาถือไว้ก่อนสาธุ
กระดกด้วยกระดกด้วย
อุ้ย
เพื่อสุขภาพ นะ
สุขสันต์วันเกิดนะคะป๊าป๊าสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีความสุขมากๆนะคะ อันนี้เป็นของขวัญค่ะจากเซ็นทรัล
<laughs> อ่าวันนี้ขอบใจมากลูก อืม อืมไปแล้วโชคดีลูกไป
สุขภาพร่างกายแข็งแรง มีเงินมีทองเยอะ
อ่ามามาให้ป้าก่อนเร็วมาทางนี้ คนละคนเอา
ๆยากละกัน
บอกแล้วว่า
ชมลุกก่อนทีละคน
เออนั่นแหละต้องไป
ไปนี่
ยากละทีนี้
ไปเลยป๊าป๊า
ก็ขอให้ป๊ามีความสุขมากๆนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ
นี่